เตรียมพบกับ ทิดยะมินิมาร์ท ลำซิ่งไก่สด โดยหมอลำเปอร์ยุรนันท์ อินทิวงศ์ เปิดจำหน่ายเร็วๆนี้ ทิดยะมินิมาร์ท จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคทุกชนิด พิกัดร้าน บ้านโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ติดกับถนนเส้นหลักป่าติ้วเลิงนกทา สถานที่ใกล้เคียง องค์การบริหารส่วนตำบลโคกนาโก เบอร์โทรติดต่อ 0852194391 ลำซิ่งไก่สด เปิดจำหน่ายสินค้าเร็วๆนี้ จำหน่ายไก่สด อาหารสด อาหารแช่แข็งทุกชนิด สินค้าถูก สด สะอาด มีมาตรฐาน สนใจติดต่อ 0852194391 หรือ Facebook เปอร์ยุรนันท์ อินทิวงศ์